ริงเลยมั้งเนี่ยแล้วมันก็มาเทียบกูก็แบบ
วันนี้ CHAIYAKORN แสดงอภินิหารให้เราดูนะครับ ดูเพื่อนๆเพื่อนๆคอยดูนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเท่ากันหรือเปล่า วัดปุ๊บ อ่า
เหมือนก๊อปปี้วางอ่ะ
คุณพี่ก๊อปปี้วาง
อึ้งทุกคนอึ้งกรรมการอึ้ง ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เออความกว้างก็เท่า เออ
เออ คือเฮ็ดเป็น
เออ เราจะมาทำมายากลกันนะคะ เราจะหยิบอันนี้ออกมานะคะวึบ เป๊ะเลยค่ะอุ๊บออกมาเลยค่ะ
ไปเลย ประสาทโคตรเท่
ไอ้เหี้ยคิดว่าก๊อปก๊อปปี้วางอ่ะ
ทุกคนอึ้ง ผมก็อึ้ง
ไอ้เหี้ยเออ
เนวก็อึ้ง อ๋องก็อึ้ง เอิ่ม